วันนี้แสงแดดแรงจ้ากับสภาพแบบนี้ที่คลิปต้นๆโอ้จะบ้า แดดแรงมาก เดินไปหาเพื่อนกันดีกว่าค่ะทุกคน วันนี้เราเงียบมาตลอดทางเลย My God เครียดกับงาน present เหรอคะน้อง เป็นระบา
เอ บี ซี หรือมหาวิทยาลัยกรุงเทพขอร่วมแสดงความเสียใจเราก็จะเห็นมากมาย
อีโมคันหัวเหรอ
น่าจะไม่ได้อาบน้ำ
ไปหมด ในหกชั่วโมงแรกหรือในคืนแรกเรา
คันหัวคันตัวไปหมดเลย
เออทรงก็ได้อยู่
เห็นภาพพวกนี้
เออ
หม่อมมาก
ช่วงแรก
ถู
ที่เห็นเนี่ยอาจารย์มีความรู้สึกอันหนึ่ง
มอมเมา
สังคมอ่อนแอเยาวชนมอมเมา
บุคคลที่เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้ มีความเต็มใจในการเสียเนาะ
พอเลย
แล้วเขาก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันเขาไม่ได้เหาะ ไปสวรรค์
เนี่ยเล่นครั้งแรกเล่นแบบนานๆเล่นทีอ่ะครั้งแรก สนุกนะ สนุกมาก happy ดี
ต่อ นี่ไงเพียว
ไม่ชอบแก๊งนี้เลย ทำไมคะ ไม่ชอบอีคนที่ชื่อโยเกิร์ต ไม่ชอบมึงเหมือนกันไม่ชอบขี้หน้ามึงค่ะ
ถูก เออ แกเป็นฉันฉันไม่ยอมเป็นฉันไม่ยอมนะ
คิดว่าผมแดงแล้วจะมั่นเหรอคะ
เอาเลยสู้สู้เขาอ๋อ sorry ค่ะ สู้เขาสู้สู้เขาเข้าไป
เหนื่อยนะ
อ่าไม่ถึงใคร
กูเหนื่อยนะ
เธอสวยที่สุดในโฟล
โอ้โหมึงใช้ขนาดนี้มึงยังร้อยอีกเหรอ
ร้อนน่ะเอาไม่ใช่
เดี๋ยวมึงเจอ
หนาว
เจอเลย
เจอเลย
นี่เฮาเนาอี
เฮ้ย คนจีนเวอร์ เออ
วันนี้นะคะจะไปเดินลาด เราเล่น
ล่าแต้มเหรอคะ
ใช่ว่าจะได้ใครมากินบ้าง
ถ่ายตั้งนานเพิ่งได้เนื้อ
ไม่มีเนื้อเลย คู่หลักปะข้างหลังอะ โอ้ยมีคนบังอะ คู่หลักปะ
มึงแล้วเพื่อนเดินไกลมากนะ
โอ้เพื่อนต้นไก่มากเฮ้ยเธอไม่ชอบเราเหรอ โห นอยอ่ะ บูลลี่นะคะ บูลลี่นะคะ ถุงเท้า ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดโอ๊ยแป๊บหนึ่งเหมือนมีคนหนึ่งไม่สามารถเดินมาได้
คือมันชอบหลุดอ่ะจะเดินถือรองเท้าแล้วแบบ
อ่ะถุงเท้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมละ
ไม่หลุดมันหลุดแต่ว่าคือสามารถเดินได้นะแต่คือมันตีขา
ก็ยังหลุดอยู่ ก็ถูกฉันเข้าใจ แล้วคือพวกเราอ่ะรอเพื่อนอีนุ่น
คือคือเมื่อเช้าอ่ะกูนึกว่ากูลืมยาโยเกิร์ตสรุปมันอ่ะทิ้งกูไม่ใช่กูอ่ะทิ้งมัน
อืม เฮียเกิดทำไมทำกับเพื่อนอย่างนี้
เพื่อนทำไม
อะไร
เออทำไมทิ้งเพื่อนวะ
อะไรหรอ
ตอนเช้านึกว่าฉันลืมมันเว้ยสรุปอ๋อมันทิ้งกูค่ะมันหนีกู
กูก็ร่อนมากแต่ใครจริงวะ
เออถือถือแบบถือแบบถือ
เดี๋ยวว่ามาซื้อแว่นตามาละ นั่นมันต้องถือมือถือ แต่เหมือนคนขายหัวทุกวัน แว่นดำอ่ะ
โยเกิร์ตแอบตดเหรอ
เออ
โยเกิร์ตแอบตดหรือเปล่านะ
โยเกิร์ต โยเกิร์ตเธอแอบปูดปาดเหรอ เธอแอบตดเหรอแต่ห้องน้ำเมื่อกี้เหม็นมาก
เหม็น
เฮ้ยโยเกิร์ตบอกว่าโยเกิร์ตตด
ทำไม
เออ ปิดดีกว่าไม่มีพื้นที่ละ มาค่ะทุกคน น่ารักมากเลยรอเลยคลิปเนี้ยจะลงกี่โมง ลงเสร็จปุ๊บลง story เลยหลายๆคลิปไม่ได้ลงละ เออนี่ เอ็นซีคนนี้ค่ะเออ
เป็นผู้หญิง
คนนั้นแหละ เป็นผู้หญิงนะคะ น่ารักมาก
เป็นผู้หญิงอะค่ะ
จริงค่ะจริง เฮ้ยทำไมพวกเขาดูแบบดูวุ่นวายอ่ะ แล้วเราก็ต้องขึ้นไปชั้นสามไปชั้นสองไปสตูสาม เหมือนถ้าสมมติเราแอบเจอพี่สเตทอะ
จบ
โป๊ะแตก โป๊ะแตกเวอร์อุ้ยแสง ไม่ถึงด้วย เดินไปมา
โอ๊ยตกแน่เลยอ่ะ
ฟ้า ถูก หรอ
โอ้โหอ่ะ
ว้าย เอาแล้ว เอาแล้ว ถ่ายไม่ทันแต่จับทันอยู่
เยี่ยมาก
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน เพื่อไปถ่าย
เป็นผู้หญิง
ก็เป็นลิง
เนี่ย
เออเอ๊ะเอ๊ะ ถึงเลยนะเธอสวยที่สุดในโปร
I like you
ไอเอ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 อกูจะเอาเนี่ยแหละลงสตอรี่ TikTok ลง ลง TikTok ลง story ด้วยเลยลงทุกอย่างตัดเลยเดี๋ยวตัดคืนนี้เลยคลิปเนี้ย อันนี้ไม่บังเนาะไม่บังกล้อง ไม่ค่าเลย ถ่ายไหมแล้วค่อยเป็นเรื่องลงสตูดิโอ ยา พอไหมคะพอไหมคะหนึ่งสองสามเออเออ รถถูกนี่รถเราไปหาเพื่อนกันดีกว่าหาหาแสงก่อนหาแสงเขาต่อเออเราหาเพื่อนกันดีกว่า ฉ่ำ ไม่ได้เรียนค่ะไม่ได้เรียน
มาทำไมอ่ะ
มาหาเพื่อนเฉยๆเหงา
มา อันนี้ก่อนก็ได้
โอ้โหแล้วกล้องหน้าเวอร์อ่ะ
มาพี่ผ่าเช็คชื่อ
เสร็จแล้ว
เขียน
เสร็จแล้ว
เอาไงให้เพราะพี่จะส่ง
แกออกปุ๊บเขาบอกเลย
อ่ะ
อ่ะชื่อชื่อจริงบอกชื่อเล่นก็ได้ แล้วก็ section ข้างหลัง
แล้วก็ section ด้วย
แล้วหล่อนแต่งตัวแรงอ่ะ
ก็วันนี้ฉันไม่ได้เรียนจริง
ทุกคนเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
กระเป๋า
เพราะว่าแบบเด็กมันมาหลาย sec ไงพี่ไม่รู้เรื่อง
พี่คะพี่คะพี่เอาอย่างเนี้ยไปตอกตะปูเยอะๆเลย
ชื่อเล่นกับเซ็กใช่ไหมแม่
อะไรนะ
เออ
เอาชื่อจริงด้วยก็ได้
เอาคนเนี้ยตอกตะปูเยอะๆเพื่อนชอบ
พี่จะให้งัดด้วย
ค่ะ ถูกเขาชอบตุนต่อเขาชอบต่อคนอื่นพี่
เป็นไงวะเนี่ย
แปลกแปลก
เฮ้ย หนูมาเมื่อวานหรือว่า
มันเจ็บสีเมื่อวานเลยค่ะ
มีเพื่อนคนที่โดนฟ้องตรงเนี้ย
โอ้ใช่ใช่หนูเห็นเหมือนกัน อ่า อะไรอ่ะเพลงอะไรกันเหรอ
ไม่แล้วคือถ่ายอะไรนะ แล้วแล้วแล้วมาโปรไหมสรุป
นอน
เขาอยู่ชั้นสามกันนะคะตอนนี้เอ้ยอยู่สตูดิโอสามกันนะคะตอนนี้
สตูดิโอสาม
ฮะ ไปหาพี่พี่จีจี้อ่ะไม่ใช่จีจี้แต่จีจี้อ่ะ
แล้วอันนี้วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
มาหาเพื่อน
มาหาเพื่อนเฉยๆค่ะมาหาเพื่อน
มา work ด้วย
โอ้โหชุดนี้โดนหยุ่มแน่
ชุดนี้ไม่ให้เวิร์กช็อปนะคะ ออกไป
โดนหยุ่มเลยชุดเนี้ย
บอกว่าให้ใส่อะไรมา เสื้อคอกลม
กางเกงในไง
เสื้อคอกลม แต่แต่อ่านชื่อ
มหาลัย
นิสิต ศรีนครินทร์วีโรจน์
เท้าแตะด้วยจะรอดไหม ไม่เป็นไร
บ้านหนูบ้าน
คือเข้าไปในซีนสอบเดี๋ยวพี่เขาจะนำเท้าให้บางคน แต่ว่าเอาเอาความจริงเลยไหมพี่อยู่ในซีนสอบบ่อยพี่ก็เดินเท้าเปล่าตลอด
อืม อ่ะ
พี่ยังไม่เคยโดนไงแต่ว่ามันจะมีคนที่โดน
อันนี้คือความลับ
เออ ให้ระวังไว้
บ้านหนูทำช่างบ่อย
เฮ้ยผ่าเช็คด้วยผ่าเช็คด้วย
ไม่โดนหรอกเพื่อพี่
ชินแล้ว
ไม่โดนโดนจนชินแล้วตอนนี้
ก็เดินตีนเปล่า
นี่เอ้ยฉันแต่งไปโดนจาแคทแล้วน่ะ
หึ
ฉันแต่งไปโดนจาแคท
โอ้ย
ไม่แล้วพวกกู
ไม่สระผมอีกแล้วเหรอ
เออแล้วพวกกูพูดว่าอะไร
ไม่ฉันเพิ่งรอนผมมา
ลงสระผมมึงลงมาไม่ดูในคลิปเลยนี่บอกว่า
มันไม่สระผม
เพื่อนไม่สระผมอีกแล้วไม่อาบน้ำด้วยขย่มตลอดเลย
อีสัตว์ กูทำผมมาตั้งแต่ เที่ยง
มึงฝากถือไว้หนึ่ง
กูขับเอ้ยกูเดินมาปะ
มึงมัน มันทำอย่างเงี้ยมันทำอย่างเงี้ยทางคาบ
ก็กูอยากให้มันอยู่ทรงนาน
แล้วกูพูดว่าเพื่อนมอมเนาะ
แล้ว เออ
ๆเราพูดว่า
เพื่อนมอมเมาอ่ะไม่อาบน้ำมาอีกแล้วเออ
สังคมอ่อนแอเยาวชน
กูอาบแล้ว
ไม่ มันทำอย่างนี้ทุกคาบ
งานทอด
อย่างแม่คายดูไหม
ไม่เอามันจะหลุดหมดเลย กูสัตว์รอนผมมา
กูถ่ายยาวเลยกูไม่ตัดต่อด้วยกูบอกเลยเอาหมด
มึงมึงเป็นอาร์ตสองเหรอ
ชีจะให้ฉันยืมรองเท้าอีดอก
ฉันเอาหมดเลยนะคลิปนะ
มึงเป็นอาร์ต
ชีจะให้ฉันยืมรองเท้า
ใครอ่ะ
ก็ทำไม้กูพูดในฐานะที่เคยเป็นเด็กช่างไม้มาก่อน กูเคยเป็นเด็กช่างไม้จริงนะคะ
พี่ตำรวจ
ที่อยู่โรงเรียนกูกูเป็นกูเป็นช่างไม้นะคะกูพูดเลย
ฉันเป็นช่าง
ไม่คือคนคนอื่นเขาไม่มองเขาไม่คิดว่ามึงเป็นช่างไม้
เขาคิด
ฉันเป็นช่างพูด
คนยกเหล็ก
ไม่
ไม่
เขาคิดว่ากูเป็นหมอผ่าตัดไส้ติ่งที่เอาไส้ติ่งไปกิน
ตอกเสาเข็ม
มึงเป็นรถเครนค่ะ
ที่ตอกเสาเข็มมาเวลาเวลาเขาตอกเสาเข็มอะไรใหญ่
และยังอยู่เสาเข็มด้วย
เราไม่ได้
คนเดียวนะ
หยุดไปอยู่ในโรงเถอะลุง แฟรงเกนสไตน์
อ้าวมึงก็อยู่จริงนะ
มึงอย่าลากกูไปด้วย
ว่ากูลุงเหรอ
ตอนนี้เรียนคนเดียวเหรอคะ
ไม่มีเพื่อนค่ะวันนี้
ไม่รู้กล้องดีหรือเปล่าไม่รู้
ถ่ายไว้ก่อน
ถูกแต่เดี๋ยวให้ดูรูป เอาละเอาละ ไปไปไหน เดินทางไหน เดินทางไหนคะ
เดินทางนี้
เดินทางนั้นนะคะป่ะ again เฮ้ยคุยกับผู้ชายเหรอ เฮ้ยแอบเห็นนะ เห็นนะเว้ยว่าคุยกับผู้ชาย
นี่นี่เพลงนี้
ถูก
เดี๋ยวรอคนน้อย
เป็นไรทำไมไม่ฟังตลอดวะ
เอาใหม่ ก้างไหนสัตว์
เอา อ่ะ
เหมือนคนเปิดของ
เฮ้ย บูลลี่บูลลี่นะคะ เมื่อกี้มีเพื่อนบอกว่าเหมือนคนเปิดเข่า บูลลี่เวอร์
เมื่อกี้มีพี่ทะเลาะกัน
ใช่ฉันได้ยินอยู่
เฮ้ยฟังเลยวะ
เฮ้ยทำไมไม่ฟังเลยวะ แล้วทุกคนหยุดอะทั้งกลุ่มอะ
เนื้อเขาชอบจริงๆนะ
เดี๋ยวเราก็จะเป็นบ้างเนาะทำงาน
ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องเรากูเนี่ยกูเนี่ยตอนนั้น
มึงนะปีหน้า ปีสองอะเราเรียนหนักใช่ปะแล้วเราก็ต้องทำงาน thesis ควบคู่ไปด้วยอะ มึงคือแบบไปเจอรุ่นพี่ปีสองแล้วแบบ oh my god ทั้งเรียนทั้ง thesis ทั้งอะไรอะแล้ว thesis มันแบบไม่ใช่แค่งานเดียวอะ
ถูก
พวกเราอะ เฮ้ยมึงเขาจะไปกันแล้วเขาจะทิ้งพวกเรา
ไหนอ่ะ
สองคนสามคนนั้นอะหยิบกระเป๋าแล้ว ถูก
ช้ามากจะไปเข้าโปรแล้วค่ะ
โปรอะไรคะ เป็ดโป
อาดัมเบ
ว้าว นี่นะนี่ขอให้ดูชุดก่อน ก่อนเออ เออว้ายกับ ไป เออ
ทำไร อันนี้คือทำ work เหรอ
เออเธอสวยที่สุดในโปร เห็นมันรู้สึกจีจอจีแต่รองเท้าอ่ะ คนนึงก็เป็นรองเท้าคนนี้ก็ถุงเท้าอะไรวะ ใครเป็นไง ทรี ดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ไปเลย หนูใส่รองเท้าเข้าไปได้เลยเหรอคะ โอเคค่ะ มาเทม
มามานั่งนี่ลูกมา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 แม่
วันนี้เอา iPad มาแล้ว เย้ เอ๊ะกระดาษ
แล้วรองเท้าเชีย
ลูกหลานคอสตูมปะเนี่ยพี่เมทอน
โอ้ ประโยคกูมา
ไปเลยค่ะ เกาะเลย
ปีหนึ่งก็อย่างนี้แหละ